มาดูเรื่องของการขโมยขโจรที่เรานำเสนอกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่ามีการเข้าไปขโมยทีวีภายในคอนโดมิเนียมที่ได้มีการเช่าเอาไว้ ล่าสุดหลังจากนำทีวีออกไปค่ะ ปรากฏว่าได้มีการไปโพสต์ขายในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีคนติดต่อขอซื้อต่อรองราคากันเสร็จเรียบร้อย ปรากฏว่าผู้ซื้อค่ะไปเห็นว่ามีการนำภาพของตัวเองขณะเข้าไปยกทีวีจากห้องพักลงมาตกใจเพราะเป็นภาพของตัวเองบอกว่าตัวเองไม่ใช่ขโมย เป็นเพียงแค่คนซื้อทีวีเท่านั้น ล่าสุดนำของกลางมอบให้กับทางตำรวจนะคะ โดยความคืบหน้าคดีนี้หลังจากนายวุฒิศักดิ์ธรรมสถิตเลิศหรือว่าทนายเล็กทนายความชื่อดัง เจ้าของคอนโดมิเนียมซิตี้รีสอร์ทในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เข้าแจ้งความกับทางตำรวจให้ดำเนินคดีกับนายเสกสรร ณ พัทลุง ซึ่งเป็นอดีตลูกน้องพร้อมพวก ห้า คนเข้าไปขโมยทีวีขนาด สี่สิบเก้า นิ้วภายในห้องพักของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะคะ ล่าสุดนะคะวันนี้ก็มีนายอาทิตย์เบนโซอายุ สี่สิบหก ปีค่ะอาชีพค้าขายพร้อมเพื่อนชายและหญิง สี่ คนที่ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร่วมกับนายเสกสรรขึ้นไปยกทีวีออกจากห้องพักและพามาขึ้นรถกระบะขับออกไปได้ยกทีวี สี่สิบเก้า นิ้วมาคืนให้กับนายวุฒิศักดิ์หรือว่าทนายเล็กหลังจากที่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนและก็ทราบว่าถูกแจ้งความจับโดยนายอาทิตย์บอกค่ะว่าไม่ได้รู้จักหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับนายเสกสรรซึ่งเป็นโจรแสบรายนี้เพียงแต่เขารับซื้อทีวีเครื่องนี้ที่นำมาโพสต์ขายในราคา แปดพัน บาทแต่ก็มีการต่อรองกันเหลือเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทและก็ได้ขึ้นไปช่วยยกทีวีในห้องพักของนายเสกสรรตามภาพที่ปรากฏบนคลิปนั่นแหละค่ะด้านนายวุฒิศักดิ์หรือว่าทนายเล็กบอกว่าจะมีการถอนแจ้งความนะคะกับนายอาทิตย์พร้อมกับพวกทั้งสี่คนที่เอาทีวีมาคืนเพราะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่กรณีของนายเสกสรรจะมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะขณะตัวเองเป็นทนายความยังโดนแล้วประชาชนจะไม่โดนได้อย่างไรและก็บอกอีกว่าลูกน้องคนนี้นะคะเคยทำงานกับภรรยาของตัวเองแล้วก็เคยช่วยเหลือให้เงินให้ทองมานับแสนบาทยังทำกันได้ค่ะและก็ขอให้นายเสกสรรมาคุยนะคะจะได้แบ่งหนักเป็นเบาแต่หากคิดหนีคดีนี้มีอายุความถึงสิบปีหนียังไงก็หนีไม่รอดนะคะส่วนทางด้านคดีทางพนักงานสอบสวนได้มีการออกหมายเรียกนายเสกสรรให้มารับทราบแล้วด้วยค่ะ